สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะ วันนี้เนี่ย แสงจะไปลงถ้ำลึกลับนะ เพื่อไปหาเอ่อยางรัดนะ ที่ได้จากชับบี้นะ โอเค ตอนนี้ก็ คือไม่รู้ว่าข้าวโพดนี่เก็บได้กี่ครั้งนะ เดี๋ยวจะเอาเมียอื่นมาปลูกด้วย แล้วก็ เอ่อ ส่งออเดอร์ก่อน เดี๋ยวจะลืม ช่วงนี้เนี่ย คือ แสงเป็นหวัดนะ คือเป็นหวัดนะ ไม่ใช่โควิด เป็นหวัดธรรมดานี่แหละ คือแสงเป็นทั้งปีอะ น่ารำคาญจริงๆเลย สวัสดี น่ารัก เก็บองุ่นได้แล้ว โอ้องุ่นต้องปลูกใหม่ เดี๋ยวจะมาปลูกใหม่ เดี๋ยวต้องทำแปลงใหม่ด้วยไง แล้วอันเนี้ยคือมันไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม มันไม่โตแล้วใช่ไหม ขอลองลองขุดมาตักอันนึงนะ แป๊บนะ คือ อะไรอ่ะ เออ เออ ไหนนะ นี่ไง คือยังไงอ่ะ คือโตสุดๆแล้วใช่ไหม คือจะไม่ ไม่โตไปกว่านี้แล้วใช่ไหม พอเป็นไม้ดอกไม้ประดับอ่ะ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้ที่ดินก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็เมื่อไรแสงจะเลเวลสามสิบ โอ้ หนทางยังอีกยาวไกล ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อืม เดี๋ยวต้องรีบเก็บของนะ แล้วก็ เพราะว่าถ้าไม่ ไม่เก็บของเนี่ย ไม่ ไม่เก็บของให้เร็วเนี่ย แล้วจะไปหาเด็กไม่ทัน ไม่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  ถึงตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี เลเวลยังไม่ถึง เออ เอา อย่างละอัน อะไรไม่พออ่ะ ผักดอง คือแล้วเราทำไมครั้งก่อนมีผักดอง ได้มาจากใคร ได้มาจากอะไร โอ้ อันนี้ก็ไม่พอ เออ มันอยู่นอกฤดูกาลมาแล้วอ่ะ ของนอกฤดูกาล เอา โอ้เนย เนยหมด แล้วก็ เอา เอาอะไรดีนะ เอาเป็น เห็ดก็แล้วกัน แล้วก็อันนี้น้ำ เอาเป็น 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 ใส่ไปเถอะ ส่วนอันเนี้ยคือแสงยังไม่ได้ลงเหมืองนะ เพราะอันนี้ก็จะไม่ ไม่มีอะไร คือจะไม่มีของมาทำอ่ะ <laughs> คือต้องไปลงเหมืองสักทีสองที เต้าหู้ คืออะไรขาดถั่วลันเตาเหรอ เดี๋ยวปลูกมันฝรั่งดีกว่า ปลูกมันฝรั่ง เออ อันนี้ โอเค อันนี้ โอ้ ไม่ได้ ได้ขนมปังกับบะหมี่พิซซ่าไม่ได้ โอเค ตอนนี้แหละ เก็บของก่อนดีกว่า เอาล่ะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว ไปเลยดีกว่า แต่ว่า จะต้องไปที่โรงเรียนก่อน แล้วก็ แล้วก็ ไปที่กิวเพื่อที่จะไปหาคุณกบ นะ เออ อะไรอะเขาอะไรอะอะไร เออ เดี๋ยวต้องรอน้อง น้องหมวกแดงก่อนนะ นี่ไงมาแล้ว เออ มีอะไรจะให้ไหม นี่นี่เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อ ว้าว ดูไม่เร็ว แล้วก็ นี่ คือตอนนี้นก นก บ้านแสงทักอะไรก็ไม่รู้แบบว่า เสียงดังนะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไปนิดนึง ว้าว วันนี้คุณกบอยู่ข้างนอก สวัสดี แล้วก็ให้ ให้ ให้ อ้าว ให้มาแล้วเหรอ ให้มาแล้ว ลืมดู ลืมดู คือเบอร์ไงไม่รู้นะ อืม เพราะวันนี้คุณต่อยต้นไม้อยู่ที่นี่ คือ คือทำไมตัวละคร เอ็น พี ซี ถึงทักเราเรื่อยๆ แบบมีป้ายขึ้นมาบนหัวไม่รู้อะ เออ ลงมานี่แล้วก็ ไม่มีอะไร คือจะต้องนี่กินยาไปเลย กินยาไปเลย แล้วก็ลงไปเลย ลงไปที่ เออ เพื่อที่จะโดนหินบล็อกทาง ไหนดูซิมีอะไรบ้าง คืออันนี้คืออะไรอ่ะ ขอดูได้ไหมอ่ะ อู้ ใช้บริจาคได้ เออ น่าสนใจแต่แสงอยากเก็บไปซื้อปะการังแดงอ่ะ สักหน่อยก็ได้ หมุนๆไปเถอะ <laughs> คือส่วนตัวในแสงอยากได้ปะการังแดงอ่ะ ว้าว ได้อะไรของบริจาค อีกครั้งหนึ่ง อยากรู้จังว่าได้อะไร อะไรอะรองเท้าเหรอ ได้รองเท้า แล้วก็ วนไป โอ้โห ได้ยาเลือด พอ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  อย่าชน คือต้องมาที่ชั้นนี้นะเพื่อหายางรัด เอามาทำนู่นทำนี่ เออเบบี้จับบี้ คือแต่ว่าชั้นลึกๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลไม้ที่แบบว่าที่ต้องการอ่ะ คือเป็นผลไม้แบบว่า อุ๊ย พวกเชอร์รี่อะไรพวกเนี้ย คือไม่ค่อยมี อุ๊ย ทำไม อ๋อ ต้องหยิบ ต้องหยิบนะ อุ๊ย อุ๊ย เออ นี่ อู้ มาตีตรงนี้ มาตีตรงนี้ ไม่อยากไปตีตรงนู้น โอ๊ย อุ๊ย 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 ชนอีก โอ๊ย ทุลักทุเลเหลือเกิน โอ้ โอ้ อ้าว ชนอีกแล้ว ตรงนี้มีขังคาว ขังคาว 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 แล้วก็นี่ มาเลย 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 อุ๊ย อุ๊ย นี่ ขอเก็บเห็ดก่อน แล้วก็ อุ๊ย อย่าพึ่งสิ คนกำลัง อุ๊ย อุ๊ย คนกำลังจะเก็บ แน่ บอกว่าอย่าพึ่ง นี่ก็หนีจังเลยเนี่ย ดูฝั่งนี้ก่อนว่ามีอะไร โอ้มี มีอยู่กันเป็นครอบครัว อืม อุ๊ย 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 คือยังรัดเนี่ย หาก็ต้องมาหาอย่างเงี้ยโดนตี โอ้ยชีวิต มานี่เลย โอ้ quest เสร็จแล้ว โอ้โห ใช้ยางรัดยี่สิบอัน ตายแล้ว ยางรัดยี่สิบอัน คือมันเยอะนะ ไอ้ยางรัดยี่สิบอันเนี่ย สำหรับแสงคนที่แบบว่า ไม่ค่อย อุ้ยอุ้ยอย่า อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ คือแสงไม่ค่อยได้มาลงถ้ำลึกลับไง เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เจอ ไอ้ต้นมันเนี้ยเนี่ย เออมัน ชอบหนีอ่ะคือแสงไม่ชอบเลยนะ ชอบหนี หนีได้หนีดีหนีไป ติด เอ้ยมานี่อย่าชนอุ๊ย เกือบเกือบ เกือบโดนชนได้ละ ตัวชับบี้เนี่ยแสงไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าไอตัวเขาหินเนี่ยคือน่ารำคาญอะคือต้องแบบหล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 บ ขอเพิ่มเลือดนิดนึงนะ เลือดเดี๋ยวจะหมดเอา เราต้องไปทำ quest เครื่องซ่อม A ฮะ เครื่องซ่อม A ตรงนี้นี่ ชับบี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแต่ตัวเขาหินเนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย baby baby ยังไม่หมดอีกอ่ะ เอ้ย หมดยังยังไม่หมด เธออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ตรงบันไดเลย อย่าชน อืม มานี่มานี่ เออเออเออ มานี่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  อู้เห็ด มานี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว มาตีตัวนี้ก่อนอุ้ยรีเลือดด้วยเหรอ นี่กันหนีจังเลย ไม่ไม่ไม่ตีก่อน แล้วก็เก็บ แล้วก็ตี แล้วก็หลบก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยังไม่หมดอีกเหรอ นี่ของคาว ข้างคาวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถูกลุม ถูกลุม คือตอนนี้แสงจะไม่ลงไปที่ชั้นสี่สิบแล้วนะ เพราะว่า แสงคิดว่าลงไปก็เปลืองระเบิดเปลืองนู่นเปลืองนี่ไม่คุ้มค่ากับการลง เพราะวันนี้ก็ไม่ ไม่ลงดีกว่า นี่ก็ชอบนี้จัง อุ้ย อย่าชน อุ้ย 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 ชน ชน ขอดื่มเลือดหนึ่งอึก สุขภาพดี ข้างบนสิ ไม่ได้ข้างล่าง อู้ มีแครอท มีแครอทด้วยอ่ะ แป๊บนะ เออ อู้ รู้แล้วทำไม ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ถูกตีแล้วเจ็บ เพราะว่า บัฟเราหมดนั่นเอง ดูซิมีอะไร เคได้น้ำยามาสองขวด เอาล่ะ มีแครอทด้วย อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แครอท นึกว่าแครอท หน้าเหมือนแครอทแหละ รูปร่างอะนะ นี่มานี่มานี่มานี่ อุ้ย ถูกลุม นี่เหมือนแครอทจริงๆนะ คือแสงเห็นแบบว่าแครอท นี่คือแครอท รากมาอึกละ อะไรใช่ไหม อ่านไม่ทันเมื่อกี้ อู้ อยู่กันเป็นครอบครัว อยู่กันเป็นหมู่คณะ อุ้ย โดนชน ขอหนึ่งอึก เห็ดฟาง เห็ดฟางก็เคยเห็น รากมะอึก รากมะอึก รากของต้นมะอึก ต้นมะอึกคืออะไร รากมะอึก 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 นี่ไม่มีอะไรเลย ไม่ชอบทางเนี้ย อู้อู้เสียเลือด เสียเลือด เสียเลือดโดยใช่เหตุ โอ้ยอะ โอ้ทางนี้อีกอะ ทางเสียเลือดโดยใช่เหตุ อู้เยอะเลย เดี๋ยว เลือดมันดูปิ่มปิ่ม เลือดไม่น่าไว้วางใจเลยอะตอนเนี้ย คือแบบมันปริ่มมากเลยอะ ขอกลับก่อนกันแล้วกัน ขอมาดูหน่อยว่ามีอะไรขายบ้าง เออ นี่อยากได้เนี้ยสองร้อย การางแดง อันนี้เรามีร้อยห้าสิบ อะไรอะไรอะไร เออ ไปทำ quest กันแล้วกัน ใช้ลูกม่วงๆสองร้อยเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สองร้อยยี่สิบ แพงเกิน เดี๋ยวขึ้นรถก่อนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเรียไหมมาใกล้ๆ อยู่นี่ เออเราขอแวะก่อนเนาะขอแวะก่อน สวัสดี อู้ ดุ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 มดุมดุม นี่เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติน่าสนใจไปหนึ่งเครื่อง ฉันวางไหม ฉันวางไหม ถ้าใครดักบูก็น่าสนใจอ่ะ แล้ว แล้วฉันวางไหม ถ้าใครดักบู เฮ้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 ทองแดงหมด ขอทักทายหน่อย ตังเหลือแปดหมื่นแล้ว <laughs> กลับบ้านก่อนดีกว่า ใช่เมื่อไหร่ล่ะ จะมาทักทายคนสวย อืม แต่คือจะหมดเวลาแล้วอะ เข้าได้เข้าได้ ฉันไม่ได้มาช่วยเฝ้าร้าน แค่มาหาเพราะคิดถึง อุ้ย ออกเดทเหรอ วันนี้ไม่ออกเดท ออกยังไงอะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาออกเดทก็ได้ ถ้าเธออยากออกเดทกับฉันนะนะ เมื่อกี้ตกใจมากเลยอะ คือแบบว่า อยู่ๆมีให้ออกเดทอย่างเดียวอะ อยากออกเดทกับเราละสิ คุณฟ็อกซี่ <laughs> เอาล่ะ มาจัดการสิ่งที่เราทำมาดีกว่า วันนี้ลืมไปบริจาค แล้วก็ เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ มานี่ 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 ต้นไม้บางประตูเดี๋ยวต้องมาตัด เออ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวอาหารมาใส่ให้ นะ เอาล่ะได้อาหารมาแล้ว ก็ต้องมาใส่อาหารลงไป เดี๋ยวไม่มีอาหารสัตว์ปีกในตัวเหรอ หรือจะต้องถือมาใส่อะ เดี๋ยวจำไม่ได้ อันนี้อาหารสัตว์บก ปีกนี่ไงสัตว์ปีก ต้องถือก่อน นี่อะไรอ่ะ อันนี้สัตว์บก ต้องหาปีกก่อน ปีกหมดยัง เอาอันนี้อีก อันนี้ โอเค ให้หมดแล้ว อุ้ยน่ารัก วันนี้ง่วงนอนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ของก่อน แล้วก็ อาหาร แล้วก็เดี๋ยวนะ ที่ที่รางยังไม่หมด ต้องถือนี่สิ ทำไมต้องถือนะ ไม่เข้าใจ เอาล่ะ หมดแล้ว อ้าว ใส่ได้แค่นี้เหรอ โอ้ แค่นี้ มามา นี่แล้วก็ ง่วงก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรายังไม่เสร็จ เดี๋ยวนะมีรองเท้า เอ่อ ความเร็วสิบ ส่วนอันนี้อะ ความเร็วห้า อันนี้ดีกว่า แล้วก็ เออ ไหนนะ จับปู มัน มัน มันลอยอ่ะ แป๊บนะ ที่จับปูมันลอยอ่ะ เอาออกได้ไหมอ่ะ โอเค เอาออกได้ เดี๋ยวนะ หรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือขอ ขอ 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 แบบว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ อยู่ไหนนะ นี่ไง โอ้ ไม่ใช่ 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 ขอ ขออ่านก่อนนะ ขออ่านก่อน เกี่ยวกับตัวนี้ วางไว้บนน้ำและวางเหยื่อลงไปเพื่อจับปู วางไว้บนน้ำนะ ไม่ใช่บนสะพาน แต่ว่าทำไมเราวางไปบนสะพานตลอดเลยอะ นี่คือบนน้ำเหรอ แป๊บนะ งงกับเจ้านี่อ่ะ งงกับตะข่ายดักปู เอ้ย เอ้ย มาขุด เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ ไม่มีสะพาน ไม่มีสะพาน จ้า ฉันรู้แล้วว่างๆขอแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ แค่ แค่นี้ยังไม่ถึงเวลานอน <laughs> โอเค อันนี้น่าจะได้นะ หรือเปล่า ได้แหละ แล้วก็เขาบอกว่า อุ้ย แป๊บนะ เขาบอกว่า เออ อะไรนะ วางไว้บนน้ำแล้ววางเหยื่อลงไปเพื่อจับปู อ๋อต้อง ต้องวางเหยื่อด้วย แบบนี้ โอ้ แล้วก็ วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหมโอ้มีเยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เข้านอนดีกว่า ดึกแล้ว แล้วน้องหมาไปไหนอ่ะเดี๋ยวใจเหมียว พยากรณ์อากาศ โอเคพรุ่งนี้โปร่งใส เข้านอน เพื่อสุขภาพที่ดี อะไรนะคะ แสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่ดูคลิปแสงจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ